สวัสดีค่ะพี่ปุ๊อัญชลีจงคดีกิจนะคะ หลายคนอาจจะไม่รู้จักถ้าเด็กรุ่นนี้แต่พี่ปุ๊เคยเป็นนักร้องมา ออกอัลบั้มแรกก็37 ปีที่แล้วนะตอนนี้ก็ถือจัดว่าอายุอานามก็เป็นผู้สูงวัยแล้วนะคะ ก็ ที่ต้องดูแลตัวเองอย่างไร นะคะหลายคนถามว่าทำไมถึงยังมีแรงออกคอนเสิร์ตทำอะไรอย่างเงี้ย ยังกระโดดยังทำอะไรได้อยู่พี่ปุ๊คิดว่าสิ่งที่สำคัญสำหรับสวทุกคนนะคือผู้สูงวัยทุกคนก็คือว่าต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะสำหรับพี่ปุ๊เนี่ยสิ่งที่พี่ปุ๊ทำประจำก็คือการออกกำลังกาย นะออกกำลังกายมาตั้งแต่อายุจริงๆแล้วเริ่มจริงๆเอาจังตอนอายุ40ด้วยซ้ำไปซึ่งตอนนี้ก็60กว่าแล้วนะคะก็ใกล้70อะใช่ไหมแต่ว่าการที่เราออกกำลังกายอย่างนั้นสม่ำเสมอไม่ต้องหนักนะคะตามวัยของเราอย่างเหมาะสมอาจจะต้องเรียนรู้จาก คนที่เขาเชี่ยวชาญในด้านนี้นะคะหรือเทรนเนอร์ของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยรู้จักและประมาณตัวเองรู้ว่าเราควรจะออกกำลังกายในวัยเท่านี้แต่อะไรก็แล้วแต่ เราต้องออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นวัยหนุ่มสาวตอนนี้ก็ยิ่งดีเลยเพราะว่าเท่ากับการสะสมร่างกายที่แข็งแรงพอเราอายุ 60-70 เราจะปวดเมื่อยน้อยมากไม่ค่อยปวดกระดูกกระเดี่ยวอาจจะมีบ้างตามวัยนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยหันมาดูแลตัวเองให้ดีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปไม่ว่าท่านจะอยู่ในวัยไหนก็ตามและถ้าท่านผู้ใดนะคะมีคุณพ่อคุณแม่หรือผู้สูงวัยอยู่ในบ้าน แน่นอนเลยต้องดูแลท่านให้ดีค่ะเพราะพี่ปุ๊เคยมีคุณพ่อคุณแม่ซึ่งตอนนี้ท่านไปสวรรค์แล้วไม่อยู่แล้วแต่การดูแลท่านเนี่ยต้องเอาใจใส่จิตใจเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะคะต้องให้ความสำคัญท่านนะคะต้องให้รู้สึกว่าท่านเองช่วยตัวเองได้อะนะคะแล้วก็พยายามให้ท่านเนี่ยมีกิจกรรมต่างๆทำ นะไม่ว่าจะไม่ใช่ให้ท่านนั่งอยู่เฉยๆแล้วดูทีวีอย่างเดียวหมอบอกไม่ดีเลยจะทำให้ท่าน ไม่สามารถจะลุกนั่งไปทำอย่างอื่นได้สมองก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรไม่ได้ทำไม่ได้ฝึกฝนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยจะมีอัลไซเมอร์มีอาการติดเตียงหรือมีอะไรแล้วแต่นะเพราะฉะนั้นก็ให้ดูแลแล้วก็ พาไปตรวจสุขภาพร่างกายทุกปีด้วย นะคะแล้วก็รวมทั้งต้องดูอาการท่านเรื่อยๆว่าท่าน มีอาการอย่างไรเวียนหัวหรือทำอะไรก็ต้องเรียกว่าต้องดูแลเอาใจใส่อย่างดีต้องมีเวลาให้ท่านพาท่านไปเที่ยวบ้างนะพูดคุยกับท่านบ่อยๆแสดงความรักท่านเยอะๆนะครับสิ่งนั้นแหละจะช่วยจิตใจของท่านอย่างมากเลยค่ะค่ะ